จันทานะครับอารีเจริญพร้อมด้วยครอบครัวนะครับวันนี้ได้รับเกียรตินะครับให้มาเป็นเจ้าภาพในกฐินสามัคคีณสำนักสงฆ์เขาล้อหลวงเหนือในวันนี้นะครับ ขอร่วมทำบุญนะครับ ยอดเงินนะครับ 462,990 บาทครับ
สาธ
สาธุครับ
ุ ท่านเศรษฐีมหาเศรษฐีลูกหลานอนาถบิณฑิกะลูกหลานนางวิสาขาทั้งนั้นโยมเนี่ย เศรษฐีมหาเศรษฐีสาธุ รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ลำดับต่อไปขอเจริญพรพันตำรวจเอกอิสระหาดดำพร้อมคณะเจริญพรจ้ะ ได้รับเกียรติจากพันตำรวจเอกอิสระหาดดำ นำพร้อมคณะได้มาร่วมถวาย สาธุ ให้เป็นเศรษฐีเหมือนดังเช่นอนาถบิณฑิกะ ให้มีวรรณะผิวพรรณสวยงามเหมือนดังนางวิสาขานะจ๊ะ ลำดับต่อไปขอเจริญพร คณะของดร.บุหลงสุภาสินเจริญพรจ้ะ พร้อมกันจ้า สาธุ เศรษฐีมหาเศรษฐี ลำดับต่อไปเจริญพรคณะของแม่ใบบุญจ้า มาถึงหรือยังไม่รู้ ยอดของสายคุณด็อกเตอร์บุหลงสุภสินได้ 104,190 บาทเนาะสาธุจ้า ญาติโยมพวกเราก็เรียงลำดับเข้ามานะโยมนะ คุณโยมมลดาเศรษฐียะพลอยปฐมสาธุ เศรษฐีมหาเศรษฐีเจริญพรคุณโยม ได้มาเรื่อยๆจ้าขอไป นะ อนุโมทนาสายแม่บุญแพร่ตั้ง 130,000 อนุโมทนาสาธุ สาธุ อนุโมทนาสายของพระอาจารย์พระครูประหลัด พระครูประหลัด ปัจจุกัลยาณิโกโส 37,400 48 บาทสาธุ เราเรียงลำดับเข้ามาเลยคุณโยมเข้าแถวมาเลยจ้าญาติโยมที่จองเป็นกองไว้คุณโยมจ้าเข้ามาได้เลยจ้าตอนนี้อาจารย์สมภารหลวงพ่อ นั่งรับประทานอยู่นั่งรับ ของทาน อนุโมทนา ร้อยตำรวจเอกองอาจเหลือน้อยได้ร่วมปัจจัยมา 4,480 บาทอนุโมทนาสาธุ ได้ที่เรียนเข้ามาเลยคุณโยมจ้ะ อนุโมทนาคณะญาติโยมมาจากศรีสะเกษในยอดปัจจัยทั้งหมด 27,180 บาทจากคณะธรรมศรีสะเกษจ้ะเอาไปเลยคณะกรรมการไปเลย ตอนนี้ญาติโยมมาแล้วเรียงแถวกันเข้ามาเลยจ้ะ ลูกหลานของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีลูกหลานของนางวิสาขา อนุโมทนาในด้วยจิตไมตรีอันศรีของด้วยน้ำจิตน้ำใจดีงาม รองนายกไปทางไหนเลย